สวัสดีแฟน NEWSPLUS ครับผมวันนี้ต้นพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ช่อง เจ็ด เอช ดี ครับในงานบวงสรวงละคร สอง เรื่อง สองรสผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์และอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือ สอง นารีนั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับนักแสดงก็ขนทัพกันมาอย่างคับคั่งบรรยากาศด้านในงานนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามต้นไปดูด้านในพร้อมๆกันครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ อุปนัง พรหมา สหปฏินามังนะโมพุทธายะ เปิดกล้องละครเรื่อง ผู้บ่าวอินดี้ พวงมาลัยถวายพระพิฆเนศเลยนะครับหรือองค์พระพรหมก็ได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดี
ใคร่ขอพร จากองค์พระพิฆเนศวร